พวกเรา Nebula Group นะครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมผ้าพันคอเอาไป จัดจำหน่ายให้เป็นที่ระลึกสำหรับ การเล่นคอนเสิร์ต Big Mountain ครับผมตอนนี้นี่ให้ดูนะครับเป็นผ้าเปล่าเรามีบล็อกสกรีนแล้วก็เดี๋ยวสกรีนให้ดูครับว่า
มาทำเป็นจริงๆครับ <laughs> ไม่ได้มั่วฮะ
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้
คือผ้าที่ทุกคนที่ถ้าอุดหนุนก็จะรู้ว่าเป็นฝีมือของปีเตอร์นะครับ
ครับ อันไหนที่ไม่สวยนี่ฝีมือพี่เหน่งครับ
ขอโทษจริงๆครับ หมดแรงครับ
ต่อเลยครับ
เรามี acting coach เป็นติวเตอร์ตูน
ติวเตอร์ตู่ รอชมผลงานกัน
ดูตอนจบ ปืด
อื้อหือ
ให้
เราดูผลงานกันนะครับ
น้ำตาไหลเลย
กรี๊ดโอ้โห
one shot ครับ ไม่มีตัดต่อครับ
เย้